ตอนแรกทรัมป์นี่ถูกจับตาเนื่องจากว่าอายุเยอะแล้วนะฮะเจ็ดสิบกว่านะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงว่าอย่างนั้น
แล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะด้วยน้ำหนักเยอะด้วยเนี่ยนะคะ
เออ ครับนี่ฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นครับนี่เป็นกลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยครับ รวมตัวกันฮะที่ด้านนอกศูนย์การแพทย์ทหารแห่งชาติ วอลเตอร์รีดนะครับในรัฐแมริแลนด์ มีการโบกธงนะครับเพื่อให้กำลังใจผู้นำสหรัฐอเมริกาด้วย
President has continued
ขณะที่ชอนคอนลีนะครับแพทย์ประจำทำเนียบ
Any illness,
ขาวเนี่ยบอกว่า
there are frequent ups and downs, of course,
ผู้นำสหรัฐอเมริกาอาการดีขึ้น
particularly when a patient is being so closely watched.
แล้วก็เตรียมที่จะ เดินทางกลับทำเนียบขาววันจันทร์นี้ตามเวลาท้องถิ่น นอกจากนี้เนี่ยยังบอกด้วยนะครับว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาได้รับยาสเตียรอยด์เด็กซ่าเมทาโซนนะฮะหลังจากที่ระดับออกซิเจนลดลงอย่างน้อยสองครั้งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
I'm starting to feel
แล้วเมื่อวานนี้คือว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาเนี่ยเผย
good.
แพร่คลิปวิดีโอ
We don't know over the next three
ครับบนสื่อสังคมออนไลน์
days. I guess that's the real test.
หลังจากที่ว่าถูกส่งตัวนะ
So we'll
ฮะไปที่
be seeing what happens over those next
ศูนย์การแพทย์ทหารเพื่อรักษาโควิด สิบ เก้า
next couple of days.
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเด็กซ่าเมทาโซนนี่เคยได้ยินมาสักพักแล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้และบอกว่าราคาก็ก็ถูกด้วยนะครับ
ค่ะคราวนี้ทรัมป์เองก็ได้รับประทานยาเป็นยาสูตรค็อกเทลเพื่อที่จะรักษาโควิด
ครับ
สิบเก้า แต่ว่ามีการเผยแพร่คลิปออกมาเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไปเพื่อที่จะพิสูจน์ละค่ะบอกว่าเขาเองไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
ยังสามารถทำงานได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมอบหมายงานอะไรให้กับใครเป็นพิเศษ
อืม ครับ
ส่วนหลังจากนี้พอกลับมาถึงทำเนียบขาวแล้วแล้วจะวางแผนอย่างไรต่อไปเพราะว่าก็ยังคงจะต้องกักตัวกันอยู่
อืม
แล้วช่วงเดือนสุดท้ายแล้วด้วยก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งจะวางแผนในการหาเสียงอย่างไร
ครับ
แล้วยังเหลือการดีเบตอะค่ะ
เออ
President has continued to improve.
ที่เหลืออีกสามครั้งจะดีเบตอย่างไรจะต้องเป็นดีเบตแบบ
As with any illness,
New Normal หรือไม่
there are frequent ups and downs over the course,
ครับ
อันนี้ต้องดูกันต่อไปนะ คะ
particularly when a